สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมเป็น Power Amp นะครับ เป็นคลิป วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ สิบห้า เดือน พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยวพามาชม Power Amp ในตำนานครับ ผมตัวนี้เป็น ENGINEER นะครับ เป็นของ Vortex นะครับ รุ่น ENGINEER นะครับ ตัวนี้จะเป็น เค สี่ นะครับ รุ่นนี้มีเยอะนะครับสำหรับซีรีส์รุ่น K นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เค สอง เค สี่ เค เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับผม รุ่นใหญ่เลยนะครับ ผู้ใดหา Power Amp ตำนานนะครับผม ตัวนี้ สิบแปด นิ้ว ข้างละ สี่ นะครับ สาม สี่ ได้สบายๆนะครับ ไว้ สี่ ไว้หานะผู้ใดหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานหนังนะครับ เครื่องไฟนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวผมจะพาชมไส้ในนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ตัวหน้าแท่นก่อนนะครับ ว่าใช้งานปกติไหมตัวนี้ผมเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผู้ใดหา Power Amp นะครับ Power Amp หนักๆแรงๆนะครับ ตัวนี้ลากสายยาวได้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ส่วนหน้าแท่นนะครับ เดี๋ยวจะพาชมหน้าแท่นก่อนนะครับ ตัวนี้เปิดเครื่องแล้วนะครับ ไฟ on ตรงสวิตช์ใช้ทำงานปกตินะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีไฟ protect นะครับ ไฟ อ่าโหมด mono stereo นะครับ ตัวนี้จะมีให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ถ้ากดเข้าไปก็จะเป็นโหมด bridge ก็จะเป็นไฟขึ้นตัวนี้สีแดงนะครับ ส่วนกดออกก็จะเป็นสเตอริโอไฟจะเป็นสีเขียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟ protect นะครับผม ตัวนี้จะมีปุ่ม mute ให้ด้วยนะครับ ปุ่ม mute ให้ด้วย คล้ายๆกับตัว รุ่น Vortex ทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ENGINEER นะครับ Power Amp เป็นของ ENGINEER นะครับผมซีรีส์ ENGINEER เป็นของค่าย Vortex ครับ ตัวนี้ก็ เข้าศูนย์ได้เหมือนกันนะครับ เข้าศูนย์ได้เหมือนกันสบายๆเลยนะครับสำหรับ ส่งซ่อมนะครับผม ทางบริษัทก็ รับซ่อมเหมือนกันนะครับผมมาดูในส่วนของเครื่องไส้ในกันบ้างนะครับ บอกเลยใหญ่ๆแน่นอนนะครับสำหรับ ไส้ในนะครับผม ไส้ในจะเป็นข้าวต้มมัดนะครับสองท่อนนะครับใหญ่ๆเลยนะครับผมตัวนี้ส่วนเฟสนะครับตัวนี้สองท่อใหญ่ๆเลยนะครับ เฟสจะเป็นเฟสจานบินนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เฟสจานบินจะเป็น บี ยู แซด เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม บี ยู แซด เก้าศูนย์หนึ่ง ครับผม บี ยู แซด เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับใครที่สนใจตัวนี้นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น บี ยู แซด เก้าศูนย์หก นะครับ บี ยู แซด เก้าศูนย์หก เดิมๆนะครับไส้ในเดิมๆทุกตัวนะครับตัวนี้ผมเปิดสวิตช์ไว้แล้วนะครับพัดลมระบายอากาศสองฝั่งซ้ายขวาทำงานปกตินะครับ มาดูเฟสกันบ้างนะครับว่ามีกี่ตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวนะครับผมเจ็ดคู่เอ่อฝั่งละ เจ็ด สอง สิบสี่นะครับผมสิบสี่ ยี่สิบแปดนะครับผมฝั่งซีกละยี่สิบแปดคู่นะครับอ่ายี่สิบแปดตัวนะครับผมสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับใครที่ยังมองหา Power Amp อ่า ENGINEER นะครับรุ่น เค สี่ นะครับตัวนี้ ขับ sub bass สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วได้ข้างละ สามถึงสี่ สบายๆนะครับมาดูในส่วนของ capacitor บ้างนะครับตัวนี้สองฝั่งนะครับเดิมๆเลยนะครับดูวงจรโดยรวมนะครับเดิมๆดูโซนนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆเหมือนกันนะครับผม ตรงรุ่นนะครับเฟสไม่มีผ่านการซ่อมนะครับ Power Amp ใช้งานปกติทุกตัวนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับผมมาเบิ่งด้านหลังนะครับด้านหลังกับพัดลมระบายออกด้านนอกนะครับผมด้านหลังนะครับส่วน Input นะครับ Input จะมีในส่วนของแจ็คโฟนมาให้นะครับสัญญาณจะเป็นสามขานะครับสัญญาณลิงก์นะครับผมส่วนสัญญาณ output นะครับตัวเสียบจะเป็นขั้วดำแดงนะครับขั้วดำแดงแบบกดนะครับตามสไตล์รุ่นเก่านะครับของ ENGENEER นะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ผมเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทสนใจก็ inbox นะครับเบอร์โทรด้านหน้าเลยนะครับผมสวยงามนะครับผมดู หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงอย่างใหญ่เลยนะครับผมเท่าขาเลยนะครับสองลูกใหญ่ๆนะครับ ใครที่สนใจงานเครื่องไฟนะครับผมเครื่องไฟหรือว่างานหมอลำ ตัวนี้งานหนังตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับ Power Amp ENGENEER นะครับ เค สี่ นะครับผมเป็นรุ่นใหญ่ของ ซีรีส์นี้เลยนะครับใครที่ยังมองหาอยู่ inbox เข้ามาได้นะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ดูด้านหน้าบ้างนะครับ วันนี้ก็ตามนี้เลยนะครับสภาพโดยรวมเดิมๆแน่นอนนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ